ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ออกไปบ่ค่อยสบายพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเลยครับ สองสามมื้อนี่ บ่แม่นสามมื้อดิบ่แม่นสี่มื้อแล้วบ่
ดึงยังไม่กะไปตัว
สุมสายลาไป สอยไข่มดแดงว่าซั่น บ่มีมดไข่ดอกครับผมมีตั้งแต่แม่เป้งนะครับเป็นตัวเบิดแล้ว เป็นแม่เนี่ยดีครับผมคั่วก็ได้ใส่ต้มปลาก็ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเลือกก่อนนะครับพี่น้อง เออ
หมดเลย
ไหนอะ ง่ายมองก่อนพี่น้อง หน้าบ้านเริ่มมืดแล้ว นี่อยู่ข้างล่างอะเป็นตัวตัวอ่อน ตัวอ่อนมันสิจมน้ำเนาะ ไอ้พวกมันบ่บ่ทันได้มีปีกอะนะพี่น้อง
Wow.
อืม เอาอันนี้ก็ได้ดิให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเด้อ
ว่าไว้ข้างนอกบ่ได้เลย หมดอันคิ้วๆนั่น
แต่มันไต่เขาเลย เออสาวน้อยไปซื้อหอมผักชีให้นะเปียงเห็นไหม
เออปล่อยในที่เจ้า พักพนันจะดูว่า
คักคักกัน
นี่วิธีทำให้ อันนี้ก็เหลือเฟือแล้วเอาหมู่นั้นก็ไปกินกับปน
พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง แม่เป้งบวกกับไข่มดแดง นี่จุ่มใส่ลาบแบ่งไว้ใส่ไข่ใส่แกงหน่อไม้บ่ล่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ หน่อไม้แกงสดเลยบ่
แกงสดเอามื้อไว้จะกินป่น
อืม
เราต้องแยก
อ๋อ
ถ้าแต่น้องใหม่เราต้องกินของใหม่นะ อันนู้นจะต้มไว้แล้วเปื่อยแล้ว
กินของใหม่ๆครับผมเพราะว่า
เอาไว้ถ้ากินกับกินกับปี
อาจจะกินกับน้ำพริกกะปิเนาะ ครับทุกคน หลังจากที่เลือกเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เลือกไว้เรียบร้อย แม่เป้งครับผม แม่เป้งปนกับ มันบ่เป็นไข่มันดอกพี่น้องโตที่มันบ่มีอ่ายังบ่ทันได้เป็นปีกเนาะ ขาวๆอยู่ เดี๋ยวสิเฮ็ดยำนำครับผม เฮ็ดยำแล้วก็ ใส่แกงหน่อไม้นำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนสิเฮ็ดหยัง
เลือกพริกจ้ะ
ทำอะไรนะ แดงก็เก่าโอ้
โรยหน้า
แบบนี้เลยนะครับ
อันนี้ใส่เครื่องใส่ปลาเนี่ยเด้อ จริง
เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย
หอมนะ
จากนั้นเราก็ได้ชิมคำหนึ่ง
มันหอมแล้วอ่ะ ลองดู มีข้าวคั่วไหมลูกถ้ามีข้าวคั่วใส่ได้อีกนะ ช้อนนะ
มีอะไรก็กินอันนั้นมียาก
แม่กำจริงดูรสชาติตลกอะ
ก็ข้าวเหนียว
อืมยาก
เหมือนกินข้าวเอ้ยเหมือนกินอันเนี้ยแล้วดมหัวแม่แก่ไปอ่ะ
โอ้ยมันก็ได้เนาะ
ไม่ ได้
เหนียวหมดบอกเหมือนดมหัวกันไปวะนี่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่พี่น้อง
หอมแดง เพิ่งได้มาเดี๋ยวเอาไปใส่เลย อ่าต้นหอม ใส่เข้าไป
Wow.
หัวขึ้นฟ้า เขียวปี เขียวเลย
เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง แกงหน่อไม้
ที่เด็ดตักมา
ใส่ไข่มดแดงของชุมไสลา น่ากินบ่พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงเด้อ ใส่แม่เป้งอะไรพี่น้อง ตักออกไปแล้วครับ สดร้อนๆพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ยำแม่เป้งบ่
ยำแม่เป้ง
ยำแม่เป้ง ต้มปลาครับผม ต้มปลานึ่งยายเล็กครับผมยำแม่เป้ง ผักครับ
ยังอีกนะ ยังกันอีกนะ
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่แม่เป้งครับผมพระเอกมื้อนี้เนาะ สวัสดีครับ น้องกระปูสวัสดีครับ กินข้าวน้ำกันครับผมพี่น้อง พี่น้อง ฝีมือก้อยแม่เป้งครับ อืม
แค่นี้ตรง เขาดีหรอเขาเดียวอืมมันนั่น มันเข้าผัด
กินกับปลากระโดนน้ำ
จะเพิ่มเพิ่ม ก็ไปอย่างหมด
แกงหน่อไม้ใส่แม่เป้งคือกัน
ก็แต่พอให้ดี โอ้มันยังอ่ะก็ต้องมาทำที่โลก
ปลาบ่
อืม
ไปกิโลแล้วแถวบ้าน
น้ำโลกคู่
กินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง ครับผมทุกคน กินข้าวกันเรียบร้อยนะครับผม มื้อนี้เมนูพระเอกของ มื้อนี้คือ อะไรนะแม่เป้ง แม่เป้งครับผมแม่เป้ง ได้แม่เป้งใหญ่มากครับผม ครับผมก็กินข้าวกันเรียบร้อยครับผมแกงเทนนะครับผมมีแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้กับใส่แม่เป้ง เอ่อแล้วออมสินกับ ยำแม่เป้ง นะ ยำแม่เป้งเป็นไงรสชาติเด็ดไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ แกงหน่อไม้ใส่แม่เป้งยำแม่เป้งนะครับแล้วก็ต้มปลานิ่ม ใส่แม่เป้งนะครับ
โอ้
ได้ซื้อของตลาดมากก็
ย
หลากหลายมาก
คือปลานิ่มนะครับ
ไป มาอ้วนมา
มีลวกผักมี อ่าน้ำพริกปลาร้านะครับผมพี่น้อง อ่า ไปที่ไหน <laughs> ใหญ่อยู่
อะไร
สำหรับคลิปนี้ก็อ่าพี่น้องครับ เอาไปดัดแปลงเห็ดได้นะครับผมแม่เป้งสามารถกินได้นะครับผมคนภาคกลางหลายคนก็ ก็บ่เคยกินบ่เคยทานนะครับผม แต่สำหรับพันก็ ครับผมกินได้ นะครับถือว่าเป็นเมนูเด็ดเลย นะครับ
ดำปุด
อ้วน อ้วน
ไม่ดู
บ่สนใจเลยกำลังกินข้าว อ้วนกินบนโต๊ะเลย สำหรับคลิปนี้พันกสิขอ จบจะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอคลิปหน้านะครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้วนเนี่ยกินบนโต๊ะเลยเลยพี่น้อง เพราะว่าย่านพอมันย่านกัปตัน กัปตันอยู่ทางบน มือตื้อๆแล้วพี่น้อง มือก็จะเดินทางไปนนทบุรี จุมไซล่าสวัสดีครับจุมไซล่า
ครับ
จะออกล่าอีกบ่นั่น
บ่หละนอนก่อน
ที่
หามื้อได้แปรปูนแปรเรา
<laughs> เออ